ถ้าเกิดคุณกำลังมองหาบริการเติมเกมเนี่ยผมขอแนะนำ Mellotopup นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยใช้แค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเท่านั้น หากสนใจก็สามารถเข้าไปทักทางเพจหรือแอดไลน์ Mellotopup ไปได้เลย สามารถไปใช้บริการกันได้นะครับ เอาละฮะสวัสดีทุกผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานมากๆนะสำหรับมหากาพย์ Honkai Star Rail ก่อนหน้านี้ก็ใช้เวลาในการทำของเกมอื่นอยู่ ของ Zenless ก็มีนะครับเผื่อใครสนใจเผื่อใครดูแค่ของ Honkai Star Rail แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไม่พอว่าอยากดูเพิ่ม คุณก็ไปดูของ Genshin ไปดูของ Zenless ก็ได้ ตอนนี้มี สาม เกมให้ดูเลยนะแถมอีกไม่นานเดี๋ยว patch ของ Zenless ก็อัพเนื้อเรื่องอีกของ Genshin ก็ไป ห้าจุดศูนย์ อีกมีให้เสพกันเรื่อยๆสำหรับมหากาพย์นะส่วนเรื่องที่ผมจะทำช้าทำเร็วเนี่ยอยู่ที่ว่าขี้เกียจมากแค่ไหนละตอนนี้ Honkai Star Rail นี่ patch ที่แล้วก็ไม่ได้ทำเพราะว่ามันเป็นพวก After Story ซึ่งก็บอกตามตรงว่าเขา service แหละ service ไป service นะบินขึ้นไปกอดกันบนฟ้าอย่างนั้นนะส่วนการกลับมาที่ Xianzhou ในครั้งนี้เนี่ยมันจะน่าสนใจมากแค่ไหน วันนี้มาดูกันในมหากาพย์ Xianzhou part สอง part ที่หนึ่งแม่งกูตั้งชื่อเป็น Attack on Titan เลย หลังจากที่เราจบเรื่องในเพนาโคนีแล้วเนี่ย Astral Express เนี่ยได้รับการติดต่อจาก Xianzhou จิงหยวนได้ส่งคำเชิญมา เพื่อให้เรานั้นไปเข้าร่วมการรับชมศึกชิงเจ้ายุทธภพ จริงๆชื่อของมันคือพิธีดวลยุทธอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ผมติดเรียกศึกชิงเจ้ายุทธภพมากกว่า ไม่น่าจะต้องบอกนะติดมาจากเรื่องอะไร แต่ว่าคำเชิญในครั้งนี้เนี่ยฮิเมโกะกับเวลเนี่ยไปด้วยไม่ได้ เพราะว่าติดธุระก็เลยจะขอแยกตัวไปที่สถานีอวกาศเพื่อไปพบกับหรวนเหมย เพราะงั้นในงานครั้งนี้เนี่ยแก๊งสามชาติจะต้องลุยกันอีกครั้งหนึ่งที่เราก็ไม่ได้เห็นสามชาติออกไปลุยกันสามคนมานานแล้วปะตั้งแต่จาริโลซิกเลยมะซึ่งก่อนไปเนี่ยเราก็ได้คำอวยพรจากมีนาซึ่งเป็นมุกที่ทุกคนจะต้องฟังคือน้องมีนาก่อนลงไปเนี่ยแกบอกว่าหวังว่าครั้งนี้เราจะไม่เจอวันศุกร์หรือวันเสาร์เนี่ยเป็นศัตรูกับเราอีกเนาะหวังว่าสถานที่สนุกสนุกแห่งต่อไป มันจะไม่มีวันศุกร์วันเสาร์อะไรโผล่มาเป็นศัตรูกับเราอีกนะ
ラフトは危機を乗り越えた。
Sunday ไปหาไหมหาไหมเออเอาเป็นว่า skip มุกไปเลยแล้วกัน เหมือนตอนนี้นี่คือจะเป็น พี ที เอส ดี วันหยุดไปแล้วมั้งหลังจากบอสตัวล่าสุด เมื่อเรามาถึง Star Script Haven เนี่ยเราก็ได้เจอกับนักท่องเที่ยว สอง คนที่ถามหาสถานที่น่าเที่ยว เราก็เลยแนะนำไปตามนั้น หลังจากนั้น สอง คนนี้ที่เดินทางมาจากเพนาโคนีเนี่ยก็บอกกับเราว่าบางทีเราอาจจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ใน สองสาม วันให้หลัง ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าใครวะ ซึ่งถ้ามันไม่มีผลอะไรเนี่ยมันจะใส่ในเนื้อเรื่องหลักทำไมวะ ทางด้านของหยานชิงที่ได้รับคำสั่งจากจิงหยวนเนี่ยให้มารับพวกเราที่ท่าเรือ ก็ได้บอกกับเราว่างานในช่วงนี้เนี่ยของ Cloud Nine เนี่ยวุ่นมากๆ เพราะว่าที่นี่กำลังจัดพิธีดวลยุทธหรือศึกชิงเจ้ายุทธภพอยู่ ซึ่งนักท่องเที่ยวจากที่ต่างๆเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมรับชมกัน ซึ่งสาเหตุที่จิงหยวนเนี่ยเลือกที่จะจัดงานนี้ขึ้น ก็เพื่อแสดงถึงคุณธรรมในการต่อสู้ แล้วก็สร้างความรู้สึกปลอดภัย แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชน และก็ใช้โอกาสนี้ในการเชิญแขกต่างๆเนี่ยมาเพื่อส่งเสริมทางด้านการค้า และก็การสร้างสันติภาพหลังจากเกิดเหตุภัยพิบัติเมื่อคราวก่อน เออ คือต้องบอกก่อนว่าภายในเกมเนี่ยระยะเวลาภายในเกมเนี่ยผ่านไปเพียงแค่เดือนนิดๆนะครับ แต่ที่เรารอเล่นนี่คือ อือหือ ไม่อยากจะเซดซึ่งงานนี้เนี่ยมีทูตจากทาง Xianzhou จูหมิง กับ Xianzhou เหยาชิงมาร่วมด้วย แต่ในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยก็มีเสียงดังเกิดขึ้น อุ้ย โอ้โอ้ตกใจหมดเลย มันเป็น werewolf ไปหมอนี่
ここはいいからみんなを守って。
ฉันจะรับมือให้ อุ้ย เผ่ามนุษย์หมาป่าหรือโบริซินได้เกิดการอาละวาดขึ้น ในขณะที่กำลังขนย้ายตัวนักโทษ ในขณะที่หยานชิงกำลังจัดการอยู่นั้นเนี่ยจู่ๆก็มีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่ง ปรากฏตัวขึ้นณที่เกิดเหตุ จากนั้นก็ดึงดาบของหยานชิงเนี่ยแล้วก็ปาไปใส่มอน จากนั้นก็หวดปิดท้ายด้วยดาบยักษ์เล่มหนึ่ง
まずい。
เฮ้ย โอ้โห ดาบยักษ์ มอนตัวเล็กนิดเดียว คนถือด้วยก็เช่นกัน รองเท้าก็ไม่ใส่ด้วย อืม
その、
อืม
ありがとう。
ขอบใจที่ช่วยนะ
まずい、もう時間がない。
ไม่มีเวลาคุยแล้ว ไปละ
僕の剣。
เดี๋ยวคืนดาบมาก่อนดิ แต่ในตอนที่หยานชิงเข้าไปขอบคุณเนี่ย เหมือนน้องคนนั้นเขาจะไม่ได้สนใจ ดึงดาบของหยานชิงออกมาดู และก็กระโดดหายไปเลย พร้อมกับเอาดาบของหยานชิงไปด้วยนั่นเป็นโจรขโมยดาบละหนึ่ง ซึ่งหลังจากจบเรื่องเนี่ยหยานชิงเนี่ยได้ไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลูจุน เขาได้ให้เบาะแสว่าพวกหมาป่าพวกนั้นเนี่ยโจมตีเรือขนส่งขององค์กร ที่กำลังทำการจอดอยู่ในหลัวฟุ เรือของทูตจากจูหมิงที่ผ่านทางเข้ามาเนี่ยหลังจากเห็นสถานการณ์ก็เลยเข้ามาช่วย จัดการหมาป่าพวกนั้นและก็นำตัวไปขังไว้ในห้องโดยสาร แต่ในขณะที่จอดเพื่อทำการส่งตัวนักโทษให้กับทางหลัวฟุเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์เมื่อกี้ขึ้น ทางด้านของหยานชิงเนี่ยก็ได้พาเราเนี่ยมาพบกับจิงหยวนที่กำลังคุยกับนายพลแห่งจูหมิงอยู่ ซึ่งคุณปู่คนนี้เนี่ยคือห้วยหยาน เป็นช่างฝีมือและก็ปรมาจารย์ดาบคนหนึ่งของจูหมิง แถมปู่คนนี้ยังพาลูกศิษย์ของตนมาด้วย หยุนหลีหนึ่งในกงล้อเพลิงแปดแฉกซึ่งเป็นเด็กสาวคนเดียวกันกับที่ช่วยหยานชิงในการจัดการบริซินก่อนหน้านี้พอได้เจอกันเนี่ยสิ่งแรกที่หยานชิงต้องทำก่อนเลยก็คือเอาดาบพี่คืนมาซะไอ้น้องซึ่งแน่นอนครับว่าน้องแกเนี่ยเกาหัวแล้วก็งงๆอยู่ว่าทำไมมีดาบติดมาในกระเป๋าด้วยแต่ก็เป็นคนหยิบมาเองนะแต่ลืมและแน่นอนว่าน้องแกดื้อไม่ยอมคืนดาบให้นั่นเองบอกไปว่านักดาบจากหลัวฝูเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยแค่นี้ก็รักษาดาบของตัวเองเอาไว้ไม่ได้และนี่ก็ถือว่าเป็นชนวนสงครามของเด็กสองบ้านตีกันนั่นเองเรียกว่าตีกันยาวๆเลยทุกครั้งที่เจอหน้ากันคือซัดกันไม่เลิกในขณะที่สองคนนี้กำลังตีกันอยู่นั้นเนี่ยจิงหยวนเนี่ยก็เลยสั่งให้ตัวของหยานชิงเนี่ยไปทำการเจรจากับคนขององค์กรที่ Artisanship Commission ซะหน่อยเนื่องจากมีเหตุการณ์ถกเถียงกันระหว่างการตรวจสอบสินค้าซึ่งก่อนจะออกไปเนี่ยนายพลห้วยหยานเนี่ยถามถึงนายพลจากเหยาชิงว่าทำไมนางถึงยังมาไม่ถึงสักทีนะเพราะว่ารายนั้นเนี่ยมาเพื่อเจอจิงหยวนโดยเฉพาะเลยจากนั้นทูตของเหยาชิงเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นมาเจียวชิวกับโมเซ่ล่วงหน้ามาเพื่อบอกว่าตอนนี้นายพลของตนนั้นเนี่ยกำลังซนอยู่พอดีนานๆทีมาที่หลัวฝูก็เลยวิ่งซนทั่วเมืองไปเลยแล้วก็ให้ตนนั้นล่วงหน้ามาเจอก่อนตัดมาทางหยานชิงที่พาเราออกมาเพื่อพาไปยังที่พักเนี่ยก็บอกกับเราว่าท่านนายพลสั่งให้ไปช่วยเจรจากับคนขององค์กรซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยก็ขอไปเจือกด้วยเพราะเนื่องจากเราเนี่ยเคยชกคนขององค์กรมาสัก สองสาม คนซึ่งล่าสุดนี้ก็เพิ่งชกไปเลยหรือไอ้ล่าสุดนี่เรียกว่าโดนชกอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเมื่อมาถึง Artisanship Commission แล้วเนี่ยเราก็ได้พบกับสกอตคนขององค์กรที่เราเคยเจอในตรอกออรัมเหตุการณ์นี้คือเรือขนสินค้าขององค์กรเนี่ยมาจอดที่ทาง Xianzhou ทาง Xianzhou ก็เลยจะทำการตรวจสอบสินค้าเล็กน้อยก็เพราะว่ามาใช้ท่าเรือของตัวเองแหละแต่สกอตที่เป็นหัวหน้าทางการขนส่งในครั้งนี้เนี่ยไม่ยอมซึ่งจริงๆแล้วได้มีการสแกนสินค้าไปเป็นที่เรียบร้อยแต่พบว่ามันไม่ได้มีแค่โครงสร้างของเครื่องจักรเท่านั้นแต่มีส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อชีวภาพอยู่ด้วยเราก็เลยต้องทำการตรวจสอบเพิ่มเติมแต่ในขณะที่กำลังเจรจากันอยู่นั้นเนี่ยก็มีการเอ่อปรากฏตัวของเอ่อคนสวย <coughs> หลิงชาผู้อำนวยการคนใหม่ของ Alchemy Commission ที่มาณที่เกิดเหตุก็เพราะได้รับรายงานเกี่ยวกับการตรวจสอบเนื้อเยื่อชีวภาพและด้วยวาทศิลป์ของตัวหลิงชาเนี่ยสุดท้ายก็ทำให้สกอตนั้นยอมให้ตรวจสอบแต่ในขณะที่กำลังเข้าไปตรวจสอบนั้น
โอ้ยตกใจหมดเลย
これが貨物ですか？
โอ้ยเสียงดังเหลือเกิน
いいか、検査で何かあったら本当に賠償金を請求するからな。
ถ้ามีความเสียหายจะชดใช้ให้ชดใช้เลย หุย
止めてください。
ปิดมัน โอ้โห
เครื่องจักรรูปร่างหมาป่าเนี่ยได้ตื่นขึ้นจากการสัมผัสของหลิงชาหลังจากจัดการเสร็จเนี่ยสกอตก็โดนรวบตัวไปก่อนเลยก็ไม่รู้ว่าโดนรวบจริงหรือเปล่าก็แค่โดนพาเดินไปจากนั้นหลิงชาเนี่ยก็ได้ชวนเราไปที่ Alchemy Commission และก็อยากจะฟังความเห็นที่มีต่อการฟื้นฟู Alchemy Commission ขึ้นมาใหม่หลังจากเหตุการณ์ภัยพิบัติเมื่อคราวก่อนซึ่งระหว่างทางไป Alchemy Commission เนี่ยเราได้เจอซูฉางด้วยนะครับซึ่งน้องเนี่ยก็อยากรวมตัวแก๊งสาวมากๆเพราะว่าเนื่องจากไม่ได้เจอกันมานานว่า ว่างๆน่าจะไปชวนเจ้าหนูกุยกับหัวหัวมาเจอด้วย จริงๆก็อยากไปกับแก๊งนี้นะเพราะตอนเล่นอีเวนต์ก็สนุกดีดูสนิทกันมากๆหลังจากเมื่อเราได้พูดคุยเมื่อเราได้พูดคุยกับหลิงชาแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่านางเนี่ยเติบโตที่นี่ที่ Alchemy Commission แห่งนี้และก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ของการเล่นแร่แปรธาตุกับอาจารย์ท่านหนึ่งแต่ด้วยภัยพิบัติของแอมโบเชียลเนี่ยทำให้อาจารย์เนี่ยถูกใส่ร้ายและก็โดนเนรเทศออกไปจากหลัวฝูไปอยู่ที่จูหมิงแทนซึ่งตัวหลิงชาที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยก็เลยต้องออกไปด้วยและเมื่อคุณพูดถึงจูหมิงเนี่ยคนจากจูหมิงก็มาทันทียุนหลีที่กำลังตามหาพี่สาวหลิงชาเนี่ยก็ได้มาปะหน้ากับหยานชิงอีกครั้งหนึ่งซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็จะชกกันแบบจริงๆจังๆละแต่ว่าหลิงชาเนี่ยบอกว่าเอ้ยก่อนที่จะชกกันเนี่ยเราไปตบมอนรอบๆ Alchemy Commission ดีกว่าดีกว่าตบกันเองใครตบมอนได้เยอะกว่าเป็นฝ่ายชนะไปซึ่งแน่นอนว่าหลิงชาจะได้ไม่ต้องเคลียร์มอนเองด้วยเออสงสัยขี้เกียจเข้า gameplay turn-based กันเงี้ยแหละแต่ที่แข่งกันไปก็แข่งไปงั้นๆแหละครับพอสุดท้ายแล้วยุนหลีกับหยานชิงก็ซัดกันอยู่ดี
เฮ้ย ใจเย็นๆ โหแม่ง โคตรหนังจีนเลย <laughs> หนังจีนที่ผาย โทษทีครับขี่ดาบได้นี่ โอ้แม่งอยากกับ Buster Sword ของคราวอ่ะเฮ้ยโอ้โห นี่มันดูเดือด เฮ้ยกะ โอ้โห เท่โคตรเท่เลย มาอย่างเท่
ซึ่งในระหว่างที่กำลังประลองดาบกันอยู่เนี่ยในจังหวะสุดท้ายก็มีมนุษย์จิ้งจอกตนหนึ่งเนี่ยเข้ามาแทรกเอาไว้รับการโจมตีของทั้งคู่ด้วยเพียงแค่สองนิ้วเท่านั้นแม่งคีบเป็นตะเกียบเลยท่านนายพลแห่ง Xianzhou เหยาชิงนายพลทันสวรรค์เฟยเซียวเข้ามาห้ามปรามทั้งสองคนเอาไว้และในที่สุดแล้วหยุนหลีก็ยอมคืนดาบให้กับหยานชิงและหลังจากผ่านมาสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเฟยเซียวเนี่ยเขามาหาหมอซึ่งหมอที่ว่าก็คือไปหลูนั่นเองหลังจากที่เฟยเซียวเนี่ยแยกตัวออกมาก็ได้มาพบกับเจียวชิวกับโมเซ่เฟยเซียวนั้นได้เล่าสถานการณ์ที่ไปพบกับไปหลูเนี่ยมาว่าสุดท้ายแล้วแม้แต่ท่านมังกรเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้แค่บอกว่าให้ทานอาหารดีๆเข้าไว้จากตรงนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเฟยเซียวเนี่ยป่วยอยู่และก็จะได้รู้อีกด้วยว่าเจียวชิวเนี่ยเป็นคนที่กำลังหาวิธีมารักษาเฟยเซียวนั่นเองแต่พอได้ยินเฟยเซียวบอกให้กินอาหารดีๆเนี่ยสงสัยโมเซ่แม่งหิวครับแล้วก็ชวนไปกินชาบูหม่าล่าไง
กินอาหารดีๆงั้นเหรอ
夕食は何にしましょうか。
ว่าแต่ตอนเย็นกินชาบูไหม นี่ดูสถานการณ์เป็นไหมเนี่ย
ทางหยานชิงกับ Astral Express เนี่ยได้เข้ามาพบกับจิงหยวนอีกครั้งหนึ่งตามที่จิงหยวนได้นัดเอาไว้ และจิงหยวนเนี่ยก็ได้บอกว่าที่เรียกมาในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อมาให้ชมการประลองอย่างเดียว แต่ก็เพื่อให้เรานั้นมาเป็นพยานจากเหตุการณ์ภัยพิบัติเมื่อคราวก่อน และจริง ๆ แล้วการที่นายพลแห่งจูหมิงและก็เหยาชิงเนี่ยมาที่นี่ก็เพราะว่าท่านจอมพลเนี่ยสั่งให้มาด้วยตัวเอง โดยถ้าเกิดว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยทางเฟยเซียวจะมาถามคำถามจากตัวเรานั่นเอง แต่เราก็ควรออกจากเรื่องตึงๆ มาฝั่งของงานศึกชิงเจ้ายุทธภพบ้าง ทางด้านของนายพลห้วยหยานเนี่ยได้นำกล่องเก็บดาบมาไว้เพื่อเป็นรางวัล ส่วนตัวดาบเนี่ยจะตามมาทีหลัง ซึ่งแน่นอนว่าทางหยุนหลีกับหยานชิง เมื่อได้ยินว่ากล่องเก็บดาบกับดาบที่อยู่ในนั้นเนี่ยจะเป็นรางวัลแก่ผู้ชนะ ทั้งสองคนก็เริ่มชกกันด้วยฝีปากอีกรอบหนึ่ง ทั้งคู่จะลงแข่งด้วย และก็จะไม่ยอมให้อีกฝ่ายนั้นได้ดาบไปแน่นอน ทางฝั่งของหยานชิงก็อยากจะแสดงว่านักดาบของหลัวฝูไม่ได้กระจอกอย่างนั้น ส่วนทางหยุนหลีเนี่ยก็มองว่าหยานชิงเนี่ยดูแลดาบได้ไม่ดี เออลืมบอกอย่างหนึ่งคือหยุนหลีนี่น้องคุยกับดาบได้ด้วยนะ เออจะคุยได้จริงหรือจะเบียวแล้วคุยกับดาบนี่อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทางคุณปู่ห้วยหยานเนี่ยบอกว่าจะตีกันเพื่อ แล้วก็ให้ทั้งคู่เนี่ยร่วมฝึกลูกศิษย์คนหนึ่งและก็ส่งลงไปแข่งด้วย ถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์อย่างหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าลูกศิษย์คนนั้นเนี่ยไม่มีใครอีกแล้วครับนอกจากน้องมีนานั่นเอง ทางด้านของตั้นเหิงเนี่ยที่เขาไม่โดนเลือกเนี่ยเพราะว่าเก่งอยู่แล้ว นี่มันระดับเจ้ายนจันทราฮัลโหลส่วนตัวเราก็ได้อาวุธมาเยอะละเจ้าอะไรเยอะแยะ แถมอีกอย่างหนึ่งคือมีนาก็บอกว่าอยากลองเรียนวิชาดาบดู ตัดมาทางตรอกออรัมเฟยเซียวเนี่ยได้มาพบกับเพื่อนร่วมรบในอดีต ซึ่งคนคนนั้นก็คือยูกงเฟยเซียวเนี่ยได้เล่าว่าจริง ๆ แล้วการที่นางมาที่หลัวฟุเนี่ยในครั้งนี้ก็เพราะว่าท่านจอมพลเนี่ยสั่งมาให้มาถามคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ภัยพิบัติ ให้มาถามคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ในภัยพิบัติที่ไม่มีคำอธิบายในรายงาน แต่ว่าเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งของเฟยเซียวเนี่ยก็คือการมาพบตัวฮูเร ฮูเรเป็นผู้บัญชาการรบของเผ่าโบริซิน ถูกจองจำไว้ใน Shackling Prison เป็นเวลานานกว่า เจ็ดร้อย ปีแล้ว และก็จะไม่มีการอภัยโทษตลอดชีวิตจนกว่าฟ้าจะถล่มดินจะทลาย และก็เรื่องสุดท้ายที่เฟยเซียวจะนำมาบอกให้ยูกง ก็คือสิ่งที่ยูกงนั้นเคยขอให้หาเบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนั้นให้ ซึ่งเบาะแสที่ว่าเนี่ยก็คือมีการค้นพบซากเรือของสมาคมการค้า Whistling Flames แต่ไม่มีการค้นพบสินค้าหรือผู้รอดชีวิต ซึ่งเบาะแสนี้เนี่ยเกี่ยวกับสมาคมการค้า Whistling Flames ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันคืออะไรวะ แต่พอลองไป search ดูเนี่ยสมาคมการค้า Whistling Flame เนี่ยมันเป็นสมาคมการค้าที่มีทิงหยุนเนี่ยเป็นหัวหน้าของผู้แทนของสมาคม เพราะงั้นแปลว่ายูกงเคยขอให้เฟยเซียวเนี่ยหาเบาะแสเกี่ยวกับทิงหยุนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ก็อย่างที่เฟยเซียวบอกมันไม่มีการค้นพบเบาะแสเกี่ยวกับสินค้าหรือผู้รอดชีวิตเลยทำให้เราก็ยังไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรอดชีวิตของทิงหยุนนั่นเอง แต่ว่าประโยคสุดท้ายเนี่ยเฟยเซียวเนี่ยดันถามยูกงว่ารู้จักหรวนเหมยไหม แล้วก็ตัดไปดื้อๆเลยครับ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่า สรุปสมาคมการค้าเบาะแสที่เฟยเซียวไปหามีความเกี่ยวข้องกับเหมยยังไงวะและถ้าพูดกับเหมยก็คือในช่วงต้นเรื่องฮิเมโกะกับเวลเพิ่งไปหาเหมยอยู่หยกๆก็ไม่รู้ว่าจะได้รู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะในวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็เป็นการเริ่มฝึกของตัวมีนานั่นเองด้วยการร่วมมือกันที่ดูไม่ค่อยจะเต็มใจของหยานชิงแล้วก็หยุนหลีเมื่อเวลาผ่านไปอาทิตย์กว่าๆเนี่ยการฝึกของมีนานั้นก็ใกล้จบลงพร้อมกับศึกชิงเจ้ายุทธภพที่ใกล้เข้ามาขึ้นทุกวันและในวันก่อนการแข่งหนึ่งวันเนี่ยจู่ๆเจียวชิวก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มาเจอกับทั้งสามคนมาพูดให้เราหิวเล่นๆเกี่ยวกับอาหารเฉยเลยในฉากนี้เราจะได้รู้ว่าถึงเจียวชิวเนี่ยจะเป็นหมอแต่ก็เป็นการรักษาคนไข้ด้วยอาหารถึงว่าล่ะทำไม skill ถึงเป็นหม้อหมาล่าแสดงว่าเจียวชิวเนี่ยเป็นทั้งหมอทั้งเชฟเอ่อต้องเรียกว่าเมฟปะวะหมอบวกเชฟจากการพูดคุยถึงศึกชิงเจ้ายุทธภพเนี่ยทางด้านของเจียวชิวเนี่ยเลยขอให้ตัวหยานชิงเนี่ยพาไปดูเรือที่จะใช้จัดงานศึกชิงเจ้ายุทธภพสักหน่อยเพราะว่าก็ยังไม่ได้เห็นเลยในระหว่างทางเนี่ยเจียวชิวได้สังเกตเห็นกลุ่มคนแปลกๆกลุ่มหนึ่งแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรส่วนทางด้านของหยานชิงเนี่ยเมื่อมาถึงเรือแล้วเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับศึกชิงเจ้ายุทธภพและก็การฝึกดาบของตัวเองให้ทุกคนฟังแต่เรือเนี่ยจะทำการเปิดให้ขึ้นไปก็ต่อเมื่อถึงวันจัดงานเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยเจียวชิวก็ขอแยกตัวออกไประหว่างที่ทั้งสามคนกำลังเดินทางกลับกันเนี่ยก็ได้พบกับกลุ่มคนน่าสงสัยกลุ่มหนึ่งซึ่งหยานชิงเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะสะกดรอยตามไปแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังโดนจับได้อยู่ดีซึ่งคนกลุ่มนั้นเนี่ยก็ดันเผยร่างจริงออกมาเป็นเผ่าหมาป่าโบริซินเฉยเลยเผ่าโบริซินพวกนี้เนี่ยปลอมตัวเป็นมนุษย์จิ้งจอกแล้วก็ Cloud Knight ได้อย่างแนบเนียนมากๆหยานชิงก็เลยลองเอาตราของ Cloud Knight เนี่ยออกมาดูเพื่อมีเบาะแสอะไรบ้างและก็พบว่ามีชื่อของคนที่ชื่อว่าลูจุนอยู่ซึ่งแน่นอนว่าหยานชิงเนี่ยจำได้ว่าเป็นชื่อของเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนที่เจอกันในตอนแรกเลยไม่ว่าตอนนี้มันจะใช้วิธีไหนในการปลอมตัวเป็นมนุษย์จิ้งจอกกับ Cloud Knight แต่ว่าณตอนนี้ภายใน Xianzhou เนี่ยอาจจะมีพวกมันเนี่ยปลอมตัวอยู่อีกก็ได้ ตัดมาทางฝั่งของสเตลแล้วก็ตั้นเหิงได้มาพบกับสามนายพลที่อยู่ในหลัวฟุณตอนนี้จิงหยวนเฟยเซียวแล้วก็ห้วยหยานและอย่างที่รู้กันเฟยเซียวเนี่ยได้รับคำสั่งจากจอมพลให้มาเพื่อถามคำถามเกี่ยวกับภัยพิบัติที่ในรายงานไม่มีคำอธิบายเพราะว่าตอนนี้ทางเทนลอร์ดเนี่ยมีข้อครหาเกี่ยวกับจิงหยวนอีกหลายข้อมากๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคราวก่อนทั้งการที่ตัดสินใจผิดพลาดการที่เชื่อใจนักล่าสเตลลอนแบบไม่ได้สงสัยอะไรเลยซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่เราตอบคำถามเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีจุดที่ไม่สมเหตุสมผลอะไรน่าจะช่วยในการพิจารณาเกี่ยวกับข้อครหาในตัวจิงหยวนของเทนลอร์ดได้ซึ่งแน่นอนว่าทางจอมพลเนี่ยก็ไม่ได้สงสัยอะไรในตัวจิงหยวนและทางด้านของเฟยเซียวเนี่ยในฐานะนายพลเหมือนกันเนี่ยก็เข้าใจความยากลำบากในการตัดสินใจของจิงหยวนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกองทัพแดนเขียวขจีของเหยาชิงเนี่ยก็มีรายงานการเคลื่อนไหวของโบริซินจำนวนมากมารวมกลุ่มกันด้วยการชี้นำของบางสิ่งที่เรียกตัวเองว่าแมงกัสข่าวกรองเนี่ยบอกว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่ใช่เผ่าโบริซินแต่เป็นหญิงที่อ้างตนว่าเป็นผู้ส่งสารของเจ้าแห่งอายุวัฒนะซึ่งโบริซินเนี่ยเชื่อว่านางคนนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เผ่าของมันเนี่ยพังงาดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งจิงหยวนและเฟยเซียวเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นแฟนทีเลียแน่นอนยังไม่จบอีกเหรอวะอีเจ๊เฟยเซียวเนี่ยบอกจิงหยวนว่า ตนนั้นอยากจะพาตัวฮูเรออกจากเรือนจำของหลัวฝูและก็ส่งไปที่เรือนจำแห่งเหยาชิงซึ่งทางจิงหยวนเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮูเรเป็นคู่แค้นในอดีตของเผ่ามนุษย์จิ้งจอกเพราะว่ามันเคยทำให้เผ่ามนุษย์จิ้งจอกเนี่ยเคยตกเป็นทาสมาก่อนการที่ให้เหยาชิงนั้นไปดูแลเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลดีซึ่งตอนนี้เฟยเซียวเนี่ยก็ได้ส่งเจียวชิวกับโมเซ่นั้นเข้าไปในเรือนจำเพื่อทำการตรวจสอบแล้วก็เตรียมความพร้อมในการขนย้ายตัวฮูเรส่วนตัวของตั้นเหิงแล้วก็สเตลเนี่ยต้องเข้าไปเพื่อไปบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับคำให้การเพิ่มเติมของเรื่องที่เราเพิ่งบอกเฟยเซียวไปแต่ทำไมบันทึกคำให้การต้องไปในคุกด้วยวะไม่มีสอนอที่นี่ซึ่งภายในเรือนจำนั้นเนี่ยสเวอี้จะรับหน้าที่ในการพาเจียวชิวกับโมเซ่ลงไปยังชั้นล่างสุดที่เป็นที่จองจำของฮูเรในระหว่างทางเนี่ยเจียวชิวรู้สึกแปลกๆอีกครั้งหนึ่งซึ่งคล้ายกับตอนที่ไปดูสถานที่ประลองกับหยานชิง ส่วนทางด้านเรากับตั้นเหิงเนี่ยก็ได้หันยาพาเราไปบันทึกคำให้การซึ่งในระหว่างทางเนี่ยเราก็ได้พบกับกล่องเก็บสินค้าที่ตรวจสอบไปแล้วเนี่ยเปิดทิ้งเอาไว้
อุ๊ย อุ๊ยตายอะไรเนี่ย
おかしい。
แปลกแฮะเออ
収容物の二次検査はしてないはずなのに。
จำได้ว่าไม่มีการตรวจสอบเป็นครั้งที่สอง เออ เออ ระวัง โอ้ ฮะ เดี๋ยว
緊急事態発生。部名支援命令。
เหตุการณ์ฉุกเฉิน ขอกำลังเสริมด่วนอะ ไม่มีแล้วมีแต่พวกกูนี่แหละ ฮะ หนึ่งสองสามสี่เจ็ดตัว
เนื่องจากรูปร่างหมาป่าที่เราเคยเจอก่อนหน้านี้ได้ทำการปิดล้อมตัวเราไว้เห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้มีคนจงใจให้ของพวกนี้ถูกส่งมายังเรือนจำแห่งนี้คนพวกนั้นจะต้องรู้ว่าหากโดนตรวจสอบไปแล้วแล้วเป็นอันตรายเนี่ยยังไงก็ถูกส่งเข้ามาในเรือนจำแน่นอนซึ่งจุดประสงค์เดียวที่จะทำแบบนั้นเนี่ยก็คงเป็นการแหกคุกนั่นเองณชั้นล่างสุดของเรือนจำหน้าประตูที่ใช้จองจำฮูเรสเวอี้เนี่ยบอกว่าปกติทูตของเหยาชิงเนี่ยจะมาที่นี่ทุกๆหนึ่งร้อยปีเพื่อมาดูว่าฮูเรนั้นเนี่ยตายหรือยังเนื่องจากมันโดนขังด้วยดงดาบไร้ขอบเขตที่จะทิ่มแทงให้มันทรมานจนถึงตายแต่ว่าตลอดระยะเวลาเจ็ดร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยมันโดนแทงไปมันก็สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ทันทีตลอดแม้ว่าเรือนจำจะไม่มีการแจกจ่ายอาหารเนี่ยมันก็ยังสามารถอยู่รอดได้ในตลอดเจ็ดร้อยปีที่ผ่านมาอีกอย่างหนึ่งที่น่ารู้เกี่ยวกับเผ่าโบริซินเนี่ยคือมันสามารถปล่อยฟีโรโมนซึ่งฟีโรโมนของพวกมันเนี่ยมีค่าเป็นพิษและก็สามารถใช้ควบคุมคนที่สูดดมเข้าไปได้และก็เป็นสาเหตุว่าทำไมในอดีตนั้นมันสามารถควบคุมเผ่าจิ้งจอกให้เป็นทาสได้ไม่ใช่เพราะว่าเผ่าจิ้งจอกเนี่ยต่อสู้กับมันไม่ได้แต่ว่าเพราะว่าฟีโรโมนนี้เนี่ยแหละที่ทำให้เผ่าจิ้งจอกนั้นขัดขืนมันไม่ได้ซึ่งเจียวชิวเนี่ยบอกว่าหากสามารถนำพิษของมันมาสกัดเป็นยาได้เนี่ยบางทีอาจจะมีทางรักษาท่านนายพลก็ได้แต่จู่ๆลูจุนก็พาโบริซินเนี่ยเข้ามาล้อมตัวไว้และตอนนี้ทั้งคุกก็ถูกโบริซินนั้นยึดไปหมดแล้ว
ทหาร มีคนบุกรุกชั้นล่างสุดขอกำลังเสริม ไม่น่าจะมีใครตอบ
ここは幽獄の巣。
ไม่มีใครหรอกนะ
貴様らの叫びは誰にも届かん。
ใครจะไปได้ยินเสียงเรียกร้องของเธอจากก้นบึ้งกันแล้ว
牢屋を開けてくれた
ขอบคุณที่ช่วยเปิดประตูเรือนจำให้นะ
礼を言うぞ、
คุณผู้พิพากษา
ハル。
คุ้มกันประตูไว้ ด่วนๆ หืมดูเดือดกันจริงๆเฮ้ย โอ้ โอ้โหซองจินอู จงตื่นว่ะโอ๊ะ เอ่อ เอาแล้วไลเคออนกูตื่นแล้ว อย่าทำแบบนั้น มันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยครับ น้องอี้เอ๋ย เรียบร้อยตายซ้ำตายซาก โอ้ย ข้ารอมานานแล้ว อย่าไปซ้ำศพขอร้อง อย่าซ้ำศพ อย่า อย่า
ついにこの時が。
ก็
聖子、お迎えに上がりました。
ระหว่างการต่อสู้เนี่ยเจียวชิวเนี่ยได้บอกให้โมเซ่นั้นรีบหนีออกไปก่อนในขณะที่ยังมีโอกาส จากการสู้กันในครั้งนี้เนี่ยทำให้ฮูเรเนี่ยหลุดออกมาจากแดนจองจำลูจุนนั้นได้มีการกล่าวถึงยาปีศาจที่เมื่อเผ่าโบริซินกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีหน้าตาเหมือนมนุษย์จิ้งจอก จากนั้นเจียวชิวเนี่ยก็ถูกจับเป็นตัวประกัน จนกว่าพวกมันจะสามารถแหกคุกออกไปได้นั่นเองฝั่งเรากับหันยาที่ลงมาตรวจชั้นล่างสุดเนี่ยก็พบร่างของสเวอี้ที่พังยับเยินอยู่ แต่สเวอี้เนี่ยได้ส่งวิญญาณของตัวเองเข้าไปในนกสมองกลได้ทัน จึงสามารถบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเราได้
เริ่มใหม่
お姉ちゃんだ。お姉ちゃんの魂は
อ๋อ เสียงเปลี่ยนเลย
今も頑張ってる。
เสียงเปลี่ยนเลยเมื่อกี้
ซึ่งแผนหลังจากนี้เนี่ยคือสเวอี้จะบินออกจากคุกแห่งนี้เพื่อไปส่งข่าวให้ภายนอก ส่วนเรานั้นก็จะขึ้นไปข้างบนเพื่อตามไปหยุดฮูเรที่กำลังทำการหลบหนีนั่นเอง ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยก็ได้เจอกับพี่โมเซ่ที่กำลังยืนแบบคูลๆอยู่ท่ามกลางซากศพของโบริซิน หลังจากที่มีการพูดคุยกันเนี่ยก็ได้ร่วมทางกันไปนั่นเองฮูเรที่มาถึงประตูใหญ่เนี่ยก็มองว่าเจียวชิวที่เป็นตัวประกันณตอนนี้เนี่ยไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าลูจุนเนี่ยได้พูดว่าจริงๆแล้วความสามารถของเจียวชิวเนี่ยอาจจะยังมีประโยชน์กับเราก็ได้ ซึ่งเจียวชิวเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือ เจียวชิวได้พูดว่าณตอนนี้เนี่ยจิงหลิวเพิ่งกลับมาที่หลัวฟุพอดี ที่บอกออกไปแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าการพูดถึงจิงหลิวต่อหน้าฮูเรเนี่ยเป็นเรื่องต้องห้ามอย่างหนึ่ง เพราะว่าจิงหลิวนั้นเนี่ยเป็นคนที่จัดการกับฮูเร และก็ทำให้มันถูกคุมขังเอาไว้ณที่นี่ทางด้านของลูจุนที่มองออกว่าเจียวชิวเนี่ยพยายามที่จะยั่วยุฮูเรเนี่ยก็เลยเข้ามาขวางเอาไว้แต่ณตอนนั้นก็สายไปแล้วเพราะว่าฮูเรนั้นน่าจะแค้นจิงหลิวมากๆก็เลยตัดสินใจยังไม่ฆ่าเจียวชิวทิ้งแล้วก็พาไปด้วยซะเลยทางฝ่ายของเราเนี่ยถึงแม้จะรีบแค่ไหนก็ยังไปไม่ทันอยู่ดี
โอ้โหอย่างเยอะ เอ้ย
ข่าวจากสเวอี้ที่น่าจะหนีออกมาพ้นแล้วเนี่ยได้มาถึงหูของทั้งสามนายพลและเฟยเซียวก็ได้ขอออกคำสั่งปฏิบัติการออกล่าฮูเรซึ่งหลังจากนั้นคำอธิบายก็ได้บอกว่าเรือนจำก็ได้กลับมาอยู่ในการควบคุมอีกครั้งหนึ่งตัวเราก็ได้ออกมาได้แต่ว่าทูตของเหยาชิงคนหนึ่งได้หายตัวไปพร้อมกับฮูเรหลังจากนั้นก็หยุดพักครับพักก่อนอย่าเพิ่งเล่นต่อรอ patch ต่อไปนะแก
อ้าว
この体で。
อ้าว เอ้านึกว่ายังไม่จบค้างเฉยเลย
คือตอนแรกที่ผมยังไม่เล่นแล้วก็ไม่ได้ stream ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยเนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้าง burnout นะช่วงนั้นผมขยาดเกมจากค่ายโฮโยมากๆเนื่องจากช่วงก่อนหน้านี้เล่นแล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับเซเลตเยอะเกินไปก็เลยขอตัวไปพักแป๊บหนึ่งช่วงนี้น่าจะกลับมาดีขึ้นแล้วนะน่าจะพร้อมเล่นเกมค่ายนี้ต่อละอีกอย่างหนึ่งคือหลังจากเล่นเนื้อเรื่องฉากนี้แล้วเนี่ยแม่งเอ้ยอยากเล่นต่อเอาเป็นว่ารอ patch หน้าแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าใน patch นี้มีแค่นี้แหละครับหากชอบไม่ชอบยังไงก็ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามถ้าใครใจดีเอาไปแชร์ให้ก็จะดีมากๆเลยครับยังไงในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ